เดือน10ปี1566ในที่สุดชิซุโกะก็ตัดสินใจได้ เธอได้ขอร้องให้โยชินาริช่วยหาของบางอย่างให้กับเธอ นางจะเอาไปใช้ทำอะไรหรือ ท่านชิซุโกะบอกว่า ขออุบไปก่อนนะ เพราะถ้าเรื่องนี้ไปถึงหูของไส้ศึกแล้วก็คงไม่ดีแน่ แถมยังต้องรออีก 2-3 ปีถึงจะเห็นผลด้วย เข้าใจแล้ว ข้าจะหามาให้ รับทราบเจ้าค่ะ แล้วเจ้ารู้อะไรเกี่ยวกับนางบ้างหรือยัง ยังเลยเจ้าค่ะ ข้าฝากเจ้าด้วยล่ะ เจ้าค่ะ ท่านชิซุโกะเจ้าคะ ท่านชิซุโกะ นั่นกล่องเก็บของสำคัญของท่านชิซุโกะกับธนูหน้าตาประหลาดนี่ อายะจังกลับมาแล้วเหรอ ท่านชิซุโกะ ข้ามานำสารของท่านไปส่งให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณมาก ช่วยได้เยอะเลย เอามันหวานหน่อยไหม นั่นเป็นคำสั่งหรือเจ้าคะ เปล่านะ ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น เช่นนั้นขอไว้คราวหน้านะเจ้าคะ นี่เธอเกลียดฉันหรือเปล่าเนี่ย เมล็ดพันธุ์ที่ชิซุโกะเอาติดมาด้วยนั้น เป็นเมล็ดพันธุ์แท้ ส่วนใหญ่เป็นเมล็ดที่ได้จากการคัดเลือกพันธุ์โดยปู่ของชิซุโกะ ปีนี้เอง ชิซุโกะก็ทำการเพาะปลูกได้ผลผลิตจำนวนมาก และเธอยังเริ่มแผนงานอื่นประกอบด้วย เช่น เลี้ยงผึ้ง เลี้ยงหนอนไหม และทำฟาร์มไก่ นอกจากนั้นแล้ว ไหวหรือเปล่า ไม่ต้องใส่ใจข้าน้อยหรอกเจ้าค่ะ ท่านบอกว่าจะมาเก็บเห็ด เห็นอะไรหรือเจ้าคะ ก็ มิชิเมจิ นาเมโกะ เมทาเกะ และข้าก็ประสบความสำเร็จในการเพาะเห็ดชิตาเกะด้วย เห็ดชิตาเกะหรือเจ้าคะ เพาะได้จริงๆหรือเจ้าคะ ก็ใช่น่ะสิ เห็ดนี่นะเพาะง่ายจะตายไป หรืออาจจะไม่ ข้าล้มเหลวตอนทำเมื่อปีก่อนน่ะ ใกล้ถึงแล้วล่ะ อยู่ตรงนั้นไง ฮะ โห ชิตาเกะจำนวนมากขนาดนี้ ท่านจะตั้งใจเอาไปทำอะไรหรือเจ้าคะ อ๋อ ก็เอาไว้กินน่ะสิ เห็ดใช้ทำอย่างอื่นได้ด้วยหรอ ถ้าอยากเอาไปทำน้ำซุปแล้วก็อย่าลืมเอาไปตากแห้งก่อนนะ จะทำให้รสชาติเข้มข้นขึ้น ก่อนที่วิธีการเพาะจะเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางในทศวรรษที่ 20 เห็ดชิตาเกะถือเป็นสมบัติล้ำค่า มีการใช้เห็ดชิตาเกะเป็นวัตถุดิบอาหาร ของศาสนาพุทธ แต่ว่าพวกมันขึ้นในป่าน้อยมาก ในสมัยคามาคุระ พระพุทธรูปหนึ่งนามว่าโดเกนได้เดินทางไปยังประเทศจีน ระหว่างการเดินทางได้มีพระท้องถิ่นขอเห็ดชิตาเกะตากแห้งจากเขา แค่ 15 กังก็มากพอที่จะซื้อปราสาทได้หนึ่งหลังเลยนะเจ้าคะ เอ๋ ถ้างั้นเห็ดมัตสึตาเกะล่ะ ไม่ใช่ว่าเห็ดชิเมจิอร่อยกว่าหรือเจ้าคะ อ้าว ไม่ค่อยมีคนชื่นชอบรสชาติของเห็ดมัตสึทาเกะในยุคนี้เท่าไหร่ ดังนั้นคนจึงมองว่ามันด้อยค่ากว่าเห็ดชิตาเกะ งี้นี่เอง ไม่นึกมาก่อนเลยแฮะ ท่านโตมาในสถานที่แบบไหนกันแน่นะ เก็บได้เยอะแยะเลย เห็ดเต็มไปหมดเลยนะ ท่านเรียนรู้วิธีการเพาะเห็ดมาจากที่ไหนหรือเจ้าคะท่านชิซุโกะ ข้ามีญาติที่เชี่ยวชาญเรื่องเห็ดอยู่นะ เขาสอนข้ามาบ้างนิดหน่อย ปู่ของข้ามีคนรู้จักเป็นมือโปรด้านต่างๆมากมาย ข้าก็ได้เรียนรู้หลายอย่างจากพวกเขาเช่นกัน เพราะอย่างนั้นข้าจึงได้เข้าเรียนในโรงเรียนที่บริหารโดยกระทรวงการเกษตร ป่าไม้ และการประมงโดยตรง มือโปร กระทรวงการเกษตร เข้าเรียน อะ อายะจัง ระวัง อะ ว้าย อายะจัง อายะจัง เป็นอะไรหรือเปล่า ข้าน้อยไม่ได้เป็นอะไรเจ้าค่ะ ที่สำคัญกว่านั้น เห็ด ข้าน้อยไหวเจ้าค่ะ ท่านไม่ต้อง อายะจัง ดูเหมือนว่าแผลจะไม่ลึกมากนะ เดี๋ยวข้าช่วยแบกเจ้าเอง รีบกลับก่อนพระอาทิตย์จะตกดินกันเถอะ ไม่เป็นไรเจ้าค่ะ ข้าน้อยไม่บังอาจทำให้ท่านชิซุโกะต้องลำบากแล้วเจ้าค่ะ นั่นเป็นคำสั่งนะ กับหญิงรับใช้ต้อยต่ำเช่นข้า ท่านช่างเป็นคนที่น่าพิศวงจริงๆ เจ้าค่ะ ต้องขอประทานอภัยนะเจ้าค่ะ เอาน่า น่าสนุกดีออก เหมือนมีน้องสาวเลยล่ะ ไม่ต้องกังวลไปหรอกนะ ไม่ต้องกังวลเลย ไม่กี่วันต่อมา กลับมาแล้วจ้า วันนี้เก็บลูกพลับมาได้เยอะเลย เอาสักลูกหน่อยไหม ข้าจะปล่อยให้ความรู้สึกส่วนตัวมาขัดขวางภารกิจไม่ได้ หากนั่นเป็นคำสั่งแล้วก็ข้าน้อยยินดีเจ้าค่ะ ฮะ ยังเข้มงวดเหมือนเดิมเลยนะ ขอบคุณเจ้าค่ะ